สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านครับผม มาเจอกับจักรินรถปลดป้ายนะครับ วันนี้นะฮะขออนุญาตทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2015 นะครับผมปี 58 เป็นเครื่อง 1.6G นะครับผม ประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อนนะครับ ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับผม เดิมเคยติดแก๊สมานะครับ ถอดออกเรียบร้อยนะครับ เป็นน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ขับขี่ทางไกลปกติช่วงล่างแน่นนะครับ เกียร์นิ่มเลยนะครับผม เครื่องโอเคเลยนะครับ โดยรวม 85%นะครับ รถไม่มีชนไม่มีสะกิดนะครับคันนี้นะครับ เป็นรถเดิมๆ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับผม มาดูก่อนได้หรือจะมาทดลองขับได้ที่หน้างานก็ได้นะครับ <coughs> ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมนะ นะครับ สีสวยนะครับพี่น้องครับคันนี้ครับใช้งานน้อยนะครับ ล็อกไว้แล้วนะครับผม เป็นรถไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นเลยนะครับ พี่น้องครับ ก็ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนนิดหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมีฝุ่นนะล้างแล้วก็ล้างอีกนะครับสำหรับพี่น้องครับ สนใจก็มาดูกันนะครับ ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ เรามีบริการส่งคิดตามระยะทางนะครับผมสำหรับท่านใดที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับ ต้องการหารถให้แฟนนะครับ สามารถแบ่งจ่ายได้นะครับผม นะครับ แบ่งจ่ายได้นะครับ คันนี้ครับ ราคาตั้งไว้ที่ 239,000 บาทนะครับ พี่น้องครับ <coughs> เป็นเกียร์ออโต้แท้นะครับโรงงานเลยนะครับผมรถไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ นะ FC สามารถสั่งให้ผมแปลงโฉมได้ใส่สเกิร์ตให้ได้นะครับผมนะ เราทำตามลูกค้านะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนก็ได้นะครับผมนะฮะสำหรับวีออสนะครับ <coughs> เราจะเอาไปทำสีเป็นสีขาวนะครับผมนะฮะทำสีใหม่นะฮะ ตั้งราคาที่89,000นะครับผม ราคานี้ไม่ได้ขายเลยนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าจะเอาไปทำเป็นสีขาวเลยนะครับผมพี่น้องสามารถผ่อนจ่ายได้นะครับ ที่ ไม่ไกลเกินนะครับผมนะฮะ เป็นรถบ้านนะครับคันนี้ไม่ใช่แท็กซี่ปลดป้ายนะครับขนส่งระเบียบขนส่งให้เครื่อง1,600ขึ้นไปนะฮะที่จะสามารถทำเป็นรถแท็กซี่หรือรถรับจ้างได้นะครับ คันนี้เป็นน้ำมันและ LPG นะครับผมประหยัดมากเลย ไม่ใช้ LPG ใช้แต่น้ำมันก็ประหยัดนะครับ สามารถแบ่งจ่ายได้เหมือนกันนะครับ <coughs> มาดูรถก่อนได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องครับ มีเอกสารครบพร้อมบุญทุกอย่างนะครับผมตั้งไว้ที่89,000จะไปทำสีเป็นสีขาวนะครับผมเพราะว่าสีนี้ไม่ค่อยมีคนชอบเท่าไหร่นะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักทายกันมาได้รถสวยนะครับผมรถสวย นะครับรถไม่มีชนเลยนะครับ นะครับ เบาะไม่ได้ดำนะ มันเป็นเบาะแบบนี้นะครับ เป็นไหมพรมแบบนี้นะครับผม ขอบคุณพี่น้องนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมล้างรถก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะเอาไปทำสีนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับ 89,000 นะครับผมพี่น้องครับสนใจนะฮะ จ่ายแบ่งจ่ายสองงวดได้นะครับผมนะฮะ ถ้าเงินผ่อนนี้จะมีดอกนะครับผม ถ้าเงินสดไม่มี อันนี้คือเป็นราคาพิเศษนะครับ เป็นเครื่อง 1,500 ตัว S นะครับผม ผมจะทำเป็นสีขาวนะพี่น้องท่านใดสนใจชื่นชอบก็ทักทายมาได้นะ ไม่แพงนะครับผม ราคามอเตอร์ไซค์นะครับ พี่น้องสนใจก็อย่าลืมนะครับ ก็มาดูคันสีขาวนะครับ คันสีขาวนี้ 149,000 บาทนะครับผม มีสปอยเลอร์หลัง วันนี้จะให้ช่างหลุนไปเอาสปอยเลอร์นะครับ เป็นเครื่องดูโอนะครับคันนี้ พี่น้องสามารถแบ่งจ่ายได้เหมือนกันนะครับผม คือระยะไม่ไกลต้องดูก่อนนะครับว่าพี่น้องอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ขนาดไหนนะครับ ราคาผ่อนก็จะมีดอกเหมือนกันนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม ขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับ ดูคลิปแล้วนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม พี่น้องเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ